อยู่ที่นี่มาเข้าปีที่ 5 ครับ วันนี้ก็ใจหายเหมือนกันแล้วเราต้องอำลาโชว์รูมแห่งนี้นะฮะ วันที่เรามาเปิดเนี่ย สถานที่ตรงนี้ ก็จะเรียบเตียนเลยไม่มีอะไรเลยครับเราก็มาก่อสร้างเริ่มจากห้องกระจกห้องเดียวด้านซ้ายมือนี้นะฮะตรงกระจกที่หมุนด้านซ้ายเนี่ยด้านเดียวแล้วเป็นแค่ตัว L เฉยๆมีแค่ตึกเดียวครับ แล้วเราก็ค่อยๆขยับมาเรื่อยๆขยับมาเรื่อยๆขยับมาเรื่อยๆจนเป็นห้องกระจกสี่เหลี่ยม ส่วนด้านหลังเราก็เริ่มทำเป็นเคลือบแก้วห้องต่างๆชงรถนะครับแล้วก็ตรงนั้นก็เป็นที่พักอาศัยผมต้องบอกก่อนว่าตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมาที่นี่ทำให้ผม มีชื่อเสียงมีคนรู้จักแล้วก็เป็นธุรกิจเติบโตขึ้นมาครับวันนี้ก็ใจหายเหมือนกันแล้วเราต้องอำลาโชว์รูมแห่งนี้นะฮะเพราะว่าผมมีโปรเจกต์ที่จะ renovate ใหม่นะฮะสำหรับเจ้าโชว์รูม 300 Garagelife Showroom นะฮะใครที่เข้ามาจะรู้สึกว่ามันจะรกๆหน่อยเดี๋ยวเราจะการ renovate ใหม่บอกว่าจะเป็นตัวโชว์รูมนะฮะด้านหน้าเดี๋ยวมีการปูกระเบื้องนะครับติดแอร์เพิ่มต้นติดฟิล์มนะฮะแล้วก็ renovate ใหม่ทั้งระบบนะครับทำฝ้านะครับจริงๆแล้วไม่ได้อยากทำเลยแต่ด้วยสถานการณ์บีบบังคับด้วยการที่ลูกค้าเข้ามาแล้วมันดูสกปรกนะครับมาแล้วก็เวลาฝนตกน้ำมันก็ท่วมนะครับในส่วนของด้านหลังเราก็มี plan ที่จะเปิดร้านแต่งรถเป็น 300 Garagelife X AZC นะครับและมีมุมนะฮะที่เป็น Official ของบาวฟุ้งนะครับซึ่งผมเองเป็นตัวแทนของบาวฟุ้งนะครับก็จะเป็นห้อง wrap สติกเกอร์ใสกันรอยจากบาวฟุ้งแล้วก็ฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมจากประเทศเยอรมนีฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันนะฮะในวันที่ 24 มีนานี้เราจะเริ่มรื้อกันแล้วนะครับ
ป๊าป๊าหนูด้วยนะคะ กดเยอะๆเลยนะคะ
จ้า ไปเราก็จะมีการ renovate โชว์รูมใหม่นะฮะก็เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้เห็นก่อนว่าโชว์รูมเก่าเป็นแบบไหนครับที่เราจะแก้ไขนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องประตู ตรงนี้เป็นประตูผมต้องบอกก่อนว่าตอนที่เราเริ่มทำเนี่ยก็ จับอันนู้นมา mix อันนี้ไม่ mix ก็หนักหน่อยแล้วก็แอร์ก็ออกนะครับเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนประตูใหม่นะครับพื้นก็จะปูกระเบื้องนะครับ แอร์แล้วก็เพิ่มติดฟิล์มเพิ่มใหม่นะครับทำฝ้าในส่วนของโชว์รูมนะครับในส่วนของบ้านพักผมก็จะรื้อของทั้งหมดข้างล่างในออกหมดนะฮะแล้วก็ขยายบ้านพักแล้วก็มีที่นั่งเล่นของเพื่อนๆใครที่เป็นเพื่อนๆของแฟนคลับของ300 Garagelife Showroom หรือเพื่อนๆที่มาเที่ยว300 Garage สามารถมานั่งเล่นได้ส่วนด้านหลังนะฮะก็จะทำเป็นร้านแต่งรถแล้วก็เป็นโชว์รูมนะครับแล้วก็มีคาเฟ่เล็กๆสำหรับคนที่อยากจะกินกาแฟ ตามสไตล์300 Garage มีรถให้ดูนะฮะด้านซ้ายจะเป็นร้านฟิล์มนะฮะก็ติดตามผลงานกันด้วยฝากไว้ด้วยฮะสำหรับใครที่ดูอยู่แล้วรู้สึกอยากเป็นกำลังใจให้ขายสินค้าอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับการ renovate โชว์รูมนะฮะหรือออกแบบอะไรก็แล้วแต่สามารถติดต่อได้ตามข้างล่างนี่นะฮะ 0852504444 นะฮะ เดี๋ยวเราจะทำมี EP 1 EP 2 EP 3ไหม EP 4 EP 5 ถ้าใครอยากดูและติดตามพิมพ์ข้างล่างให้หน่อยฮะว่า FC 300 กด 1 หรือกดอะไรก็ได้หรือว่าแสดงความคิดเห็นหน่อยว่าอยากดูครับขอ EP 2 EP 2 EP 2 EP 3 EP 4 แบบนั้นเราจะมีกำลังใจในการทำนะฮะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันกับ EP นี้แล้วกันว่า300เรา renovate แล้วกันครับ ไป สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะฮะอยากสนับสนุนพวกเราอย่างที่ผมบอกข้างต้นครับ เหมือนเดิมครับเข้าไปที่ LINE แอดก็ได้หรือเบอร์โทรศัพท์ก็ได้หรือจะสนับสนุนเราทางอ้อมนะฮะก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับช่อง YouTube ด้วยนะฮะหวังว่าทุกคนจะชอบการ renovate โชว์รูมเราเป็นแบบ EP 1 EP 2 EP 3 นะฮะฝากกันติดตามด้วยสำหรับผมวันนี้แชมป์300 ขอตัวไปหาเงินมาซ่อมโชว์รูมก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไปครับถ้าทุกคนเรียกร้องกันอยากให้มี EP 2 EP 3 นะฮะไปแล้วฮะสวัสดีครับ